สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU News คุยข่าวเด่นกับผม บูมวิศรุตมุ่งคำพานะครับ กับเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับสำหรับเช้านี้นะครับหลายๆคนคงแปลกใจว่าวันนี้คู่ของผมนะครับพี่หนิงไปไหนนะครับ วันนี้เนื่องจากว่าคุณกิรติยานะครับป่วยไม่สบายนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับแต่ว่านะครับยังไงช่วงนี้นะครับมาพบกับผมแล้วก็เรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมช่องทางนี้นะครับ CRRU on Air Live นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็มาพูดคุยคอมเมนต์รวมไปถึงกดติดตามนะครับในส่วนของแฟนเพจของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเช้านี้นะครับในช่วงของ CRRU News คุยข่าวเด่นนะครับมีข่าวดีนะครับโดยเฉพาะ ในส่วนของน้องๆนักศึกษาของเรานะครับได้รับรางวัลระดับประเทศนะครับในการประกวดเขียนบทความภาษาจีนด้วยนะครับ ซึ่งท่านอาจารย์ดร.สมยศจันบุญนะครับอาจารย์ประจำโปรแกรมวิชาภาษาจีนคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับฐานะอาจารย์ที่ปรึกษานะครับเปิดเผยว่านางสาวอายิวมาเยอะนักศึกษาชั้นปีที่ 4 โปรแกรมวิชาภาษาจีนคณะมนุษยศาสตร์นะครับได้คว้ารางวัลระดับประเทศชนะเลิศนะครับการประกวดแข่งขันเขียนบทความภาษาจีนระดับอุดมศึกษาและบุคคลทั่วไปนะครับ น้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของขงจือครบรอบ 2,572 ปีนะครับจัดโดยโรงเรียนภาษาและวัฒนธรรมก้าวหน้าอาจารย์ไหหยางซึ่งการเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วมกิจกรรมประกวดดังกล่าวจากผู้จัดงานซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับได้ส่งนักศึกษาเข้าร่วมประกวดแข่งขันเขียนบทความนะครับในระดับอุดมศึกษาและบุคคลทั่วไปจำนวน 8 คน 8 บทความด้วยกันซึ่งก็มีโจทย์การประกวดนะครับเป็นปรัชญาหลักคำสอนของท่านขงจือนะครับก็คือ 1 คำพูด 1 ปรัชญา 1 คำสอนของท่านขงจือสามารถนำไปปรับใช้ได้ตลอดทั้งชีวิตนะครับหลังจากที่สมัครเข้าร่วมประกวดนะครับได้ดำเนินการให้นักศึกษาวางแผนการหาข้อมูลประกอบการเขียนบทความนะครับมีการฝึกวิเคราะห์บทความฝึกเขียนแล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะครับซึ่งก็ได้กำหนดการเขียนบทความให้มีรูปแบบที่แตกต่างกันเพราะว่าโจทย์การประกวดแข่งขันนะครับเป็นหัวข้อเรื่องเดียวกันโดยมีเวลาในการเตรียมตัวประมาณ 1 เดือนนะครับจากนั้นส่งผลงานบทความนะครับในรูปแบบของคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน 500 ตัวอักษรจีนด้วยนะครับส่งผลงานให้ทางคณะกรรมการตัดสินและคัดเลือกผลงานในการประกวดแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะครับก็เป็นกรรมการที่มาจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในสาธารณรัฐประชาชนจีนอีกด้วยนะครับ ด้านน้องอายุมาเยอะของเรานะครับนักศึกษาชั้นปีที่ 4 โปรแกรมวิชาภาษาจีน คณะมนุษยศาสตร์นะครับก็ได้เปิดเผยว่ารู้สึกภาคภูมิใจนะครับในรางวัลที่ได้รับในครั้งนี้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าน้องเองเนี่ยได้ศึกษาข้อมูลนะครับในด้านต่างๆนะครับในการเขียนบทความ แล้วก็ได้เพิ่มนะครับเทคนิคการเขียนบทความโดยเน้นเนื้อหาสาระที่ดีมีความน่าสนใจ ผสมผสานนะครับกับการถ่ายทอดอารมณ์ระหว่างการอ่านบทความด้วยน้ำเสียงที่แสดงความรู้สึกที่ใส่ inner จากการที่นึกถึงคำสอนของท่านขงจื่อไปด้วยนะครับแล้วก็ไม่ลืมที่จะเน้นการอ่านออกเสียงอักขระที่ถูกต้องชัดเจน ซึ่งความสำเร็จครั้งนี้นะครับมาจากประสบการณ์ที่เคยศึกษาคำสอนของท่านขงจือ และก็ฝึกเขียนเรียงความบ่อยๆนะครับรวมถึง ประสบการณ์ในการเข้าร่วมแข่งขันหลายรายการที่ผ่านมานะครับ จึงทำให้ได้เทคนิคและแนวทางการเขียนบทความที่สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดท่านขงจือนะครับ จึงทำให้ชนะการแข่งขันมาได้อย่างภาคภูมิใจด้วยนะครับ ซึ่งจะบอกว่าน้องอายูมาเยอะของเรานะครับยังได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับระดับประเทศ การแข่งขันภาษาจีนยอดเพชรยอดมงกุฎนะครับครั้งที่ 16 นานาชาติ ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานนะครับจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับพร้อมทุนการศึกษาพระพรหมมังคลาจารย์นะครับที่มูลนิธิฉัตรร่วม ที่มูลนิธิร่มฉัตรนะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตจัดขึ้นอีกด้วยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับน้องอายุมาเยอะนะครับที่ได้รับรางวัลระดับประเทศอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเราด้วยนะครับและผมเชื่อว่าความสำเร็จของน้องนะครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะครับที่ให้น้องๆหลายๆคนอยากเดินตามนะครับอยากเป็นคนที่พูดภาษาจีนให้เก่งนะครับแล้วก็ได้มีโอกาส ก้าวหน้านะครับไปในต่างประเทศได้อีกด้วยนะครับก็แสดงความยินดีกับน้องอายุมาเยอะด้วยนะครับ มาต่อกันที่นะครับข่าวของสาขาวิชาการจัดการการค้าสมัยใหม่นะครับโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กสิดิษฐ์ใจผาวังนะครับรองคณบดีฝ่ายจัดการศึกษาคณะวิทยาการจัดการนะครับก็เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแมคโครและนักศึกษามหาวิทยาลัยร่วมพัฒนาร้านค้าปลีกท้องถิ่นประจำปี 2563 ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนสาขาเชียงรายและสาขาวิชาการจัดการการค้าสมัยใหม่คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับโดยมีการแนะนำกิจกรรมโครงการนะครับแล้วก็การอบรมให้ความรู้เบื้องต้นด้านการจัดการร้านค้าปลีกท้องถิ่นนะครับซึ่งงานนี้ได้รับเกียรตินะครับจากคุณณัฐพรโมคเวศนะครับผู้จัดการฝ่ายพัฒนาลูกค้าบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนสาขาเชียงรายนะครับก็ได้เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้นะครับพร้อมทั้งทีมงานดังกล่าวพร้อมทั้งทีมงานนะครับซึ่งโครงการดังนี้นะครับมีนักศึกษาสาขาวิชาการจัดการการค้าสมัยใหม่ ชั้นปีที่ 2 ถึง 3 แล้วก็เข้าร่วมโครงการกว่า 50 คนด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเริ่มนะครับดำเนินโครงการร่วมกับการเรียนการสอนของคณะวิทยาการจัดการในภาคที่1นะครับซึ่งเริ่มไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่ได้เปิดโอกาสให้น้องๆนะครับได้มีประสบการณ์นะครับแล้วก็ได้รู้จักเรื่องราวของธุรกิจการค้านะครับในยุคนี้ที่ต้องบอกว่าร้านค้าปลีกนะครับในปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างได้รับความสนใจ แล้วก็เป็นธุรกิจที่เติบโตไปได้ไกลทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องราวของร้านค้าปลีกท้องถิ่นด้วยนะครับ อีกหนึ่งข่าวนี้นะครับเป็นข่าวที่น่าสนใจสำหรับน้องๆนะครับ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับก็มีการประกวดนะฮะดาวเดือนของคณะด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.มิ่งขวัญสมพฤกษ์นะครับคณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเรานะครับก็เป็นประธาน การจัดกิจกรรมการประกวดนะครับดาวเดือนคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับผลนะครับปรากฏว่านะครับน้องเอิร์ธนะครับนายณัฐวุฒิล่าปงสายนะครับสาขาวิชาวิศวกรรมโลจิสติกส์นะครับและน้องฝนนางสาวน้ำฝนมาเยอะนะครับสาขานวัตกรรมการออกแบบนะครับได้รับตำแหน่งดาวและเดือนของคณะด้วยนะครับซึ่งก็เป็นการจัดกิจกรรมในทุกๆปีด้วยนะครับในการค้นหา เป็นของดาวเดือนของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมด้วยนะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปรับชมนะครับ หนุ่มหล่อหนุ่มสวยนะครับบรรยากาศการแข่งขันได้ที่ Facebook ของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมด้วยนะครับซึ่งงานนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับที่หอประชุมกาสลองคำมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนั่นเองนะครับแต่ละคนก็ สวมมงนะครับมงลงกันทุกคนเลยนะครับกับดาวเดือนของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมด้วยนะครับผม เอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเราพักเบรกสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะยังมีเรื่องราวของการรับสมัครนักศึกษา แล้วก็รวมไปถึงการผ่อนผันนะครับการเกณฑ์ทหาร แล้วก็การแข่งขันต่างๆ ที่น้องๆสามารถที่ร่วมกิจกรรมได้นะครับช่วงนี้พักเบรกสักครู่เดียวนะครับ กลับมาอยู่กันต่อนะครับในช่วงของ CRRU News คุยข่าวเด่นนะครับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมในช่องทางนี้นะครับ CRRU on Air Live นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับผม มาต่อกันที่นะครับข่าวแรกของช่วงนี้นะครับก็เป็นการสมัครนักศึกษาภาคปกติประเภทรับตรงประจำปีการศึกษา 2564 นะครับซึ่งตอนนี้เราเปิดรับสมัครนะครับใน 2 ระบบก็คือระบบสอบคัดเลือกนะครับเรามีการเปิดรับสมัครสอบคัดเลือกในคณะเดียวก็คือคณะครุศาสตร์นั่นเองนะครับโดยเราเปิดรับสมัครนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 9 นะครับตุลาคม ซึ่งก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้แล้วนะครับในการรับสมัครนักศึกษานะครับ 9 ตุลาคมสำหรับคณะครุศาสตร์ด้วยนะครับยังไงน้องๆที่สนใจนะครับแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเรียนนะครับในคณะครุศาสตร์แล้วอย่าลืมคลิกเข้าไปนะครับสมัครทางออนไลน์นะครับทางเว็บไซต์ admission.crru.ac.th นะครับหรือจะสอบถามเพิ่มเติมในการสมัครนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 3776118 นะครับในส่วนของคณะครุศาสตร์นี้เราจะมีการสอบคัดเลือกกันก่อนนะครับเพื่อที่จะคัดนะครับว่า น้องๆมีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็ที่จะเป็นครูในอนาคตหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้ก็มีน้องๆสมัครค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับก็ยังไงใครที่สนใจในการเรียนของคณะครุศาสตร์นะครับอย่าลืมเข้าไปสมัครนะครับที่ลิงก์ที่ขึ้นให้หน้าจอนี้นะครับส่วนคณะอื่นนะครับสามารถสมัครแล้วก็ชำระค่าธรรมเนียมแรกเข้านะครับผ่านทางธนาคารได้เลยนะครับมีถึง 12 คณะสำนักวิชาด้วยกันนะครับแล้วก็การรับสมัครนะครับของเรานะฮะไม่รวม TCAS นะครับแล้วก็ไม่รวมผลคะแนน GAT PAT กันด้วยนะครับสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้นะครับจนถึงวันที่ 25 ตุลาคมในสาขาทั่วไปที่ไม่มีการสอบด้วยนะครับยังไงใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับเข้าไปที่ Facebook นี้นะครับรับสมัครนักศึกษานะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับหรือที่ทางเว็บไซต์ admission.crru.ac.th กันด้วยนะครับแล้วก็ย้ำเลยนะครับน้องๆที่ต้องการเรียนครุศาสตร์นะครับวันนี้วันสุดท้ายในการสมัครสอบคัดเลือกด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปคลิกสมัครกันออนไลน์นะครับผม มาต่อกันที่ข่าวของนะครับเรื่องราวสำคัญของน้องๆนักศึกษาชายทุกคนนะครับซึ่งทางกองพัฒนานักศึกษานะครับก็จะดำเนินงานผ่อนผันทหารนะครับประจำปีการศึกษา 2563 นะครับนักศึกษาชายที่มีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์นะครับเกิดในปีพุทธศักราช 2543 นะครับแล้วก็มีอายุไม่เกิน 26 ปีบริบูรณ์นะครับที่กำลังศึกษาอยู่ในสถาบันอุดมศึกษาระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่านะครับและไม่สูงกว่าปริญญาโทหรือเคยทำเรื่องมาแล้วนะครับแต่ย้ายสถานศึกษาหรือโรงเรียนใหม่นะครับให้นักศึกษานั้นสแกน QR Code นะครับที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้นะครับแล้วก็กรอกข้อมูลในระบบนะครับปริ้นเอกสารคำร้องแล้วก็แนบหลักฐานตามที่ระบบแจ้งนะครับอย่างน้อย 1 ฉบับนะครับพร้อมรับรองสำเนาด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็เปิดโอกาสให้น้องๆได้ยื่นเอกสารแล้วนะครับรอบแรก 1-30 ตุลาคมนะครับรอบสุดท้ายนะครับวันที่ 2-30 พฤศจิกายนนะครับและรอบเก็บตกนะครับ 1-25 ธันวาคมนี้นะครับก็ยังไงฝากน้องๆนักศึกษาชายทุกคนนะครับปฏิบัติตามนะครับในการส่งเอกสารนะครับตามห้วงเวลาที่มหาลัยกำหนดด้วยนะครับหากนักศึกษานะครับไม่ยื่นเรื่องขอผ่อนผันทหารตามวันเวลาที่กำหนดนะครับจะถือว่าสละสิทธิ์การผ่อนผันการเกณฑ์ทหารด้วยนะครับยังไงก็ฝากน้องๆนักศึกษาชายทุกคนด้วยนะครับส่งเอกสารแล้วนะครับตอนนี้ถึง 30 ตุลาคมนะครับในการส่งเอกสารรอบแรกด้วย และมาถึงข่าวเรื่องราวของการผ่อนผันการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาหรือค่าเทอมนะครับในภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2563 นะครับซึ่งตามที่ทางมหาวิทยาลัยนะครับได้กำหนดช่วงเวลานะครับในการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษานะครับและชำระเงินนะครับเพื่อรักษาสภาพการเป็นนักศึกษาของนักศึกษาชั้นปกตินะครับเรียนจันทร์ถึงศุกร์นะครับแล้วก็นักศึกษาภาคปกติจะเรียนเสาร์ถึงอาทิตย์นี้นะครับภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2563 นะครับและเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนนะฮะแล้วก็ช่วยเหลือนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินนะครับให้สามารถผ่อนผันและขยายระยะเวลาการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาได้นะครับจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับในการผ่อนผันชำระค่าธรรมเนียมการศึกษายังไงก็ฝากน้องๆนักศึกษาผู้ปกครองนะครับแจ้งข่าวเวียนต่อไปด้วยนะครับในการผ่อนผันชำระค่าธรรมเนียมการศึกษานะครับอย่าลืมวันสุดท้ายนะครับ 16 ตุลาคมนี้นะครับโดยนักศึกษาที่มีข้อสงสัยนะครับในเรื่องของการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาติดต่อได้นะครับที่กองคลังสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายด้วยนะครับ และอีกหนึ่งข่าวของการลงทะเบียนเรียนนะครับในภาคเรียนที่ 2 นี้นะครับก็เรียกได้ว่าสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับก็จะเป็นการสอบ final แล้วนะครับผมแล้วก็จะเป็นการลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่2นะครับทางมหาวิทยาลัยก็กำหนดนะครับในการลงทะเบียนภาคเรียนที่ 2 นี้สำหรับนักศึกษาที่เรียนจันทร์ถึงศุกร์นะครับโดยลงทะเบียนนะครับตามแผนการเรียนแนะนำนะครับตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคมจนถึง 30 ตุลาคมนะครับลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับวันที่ 31 ตุลาคมจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็ขอเปิดเรียนวิชาใหม่นะครับเปิดวิชาเรียนใหม่นะครับวันที่ 2 ถึง 13 พฤศจิกายนนี้สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่มีความประสงค์จะเปิดวิชาเรียนใหม่นะครับแล้วก็ยื่นคำร้องนะครับในการเพิ่มถอนรายวิชานะครับคำร้องขอลงทะเบียนเรียนสมทบนะครับคำร้องขอลงทะเบียนเรียนเกินหน่วยกิตแล้วก็คำร้องขอลงทะเบียนเรียนกรณีตารางสอบตรงกันนะครับภายในวันที่ 9 ถึง 20 พฤศจิกายนนี้นะครับนี่ก็เป็นการกำหนดการลงทะเบียนของนักศึกษาที่เรียนจันทร์ถึงศุกร์นะครับส่วนนักศึกษาที่เรียนภาคเสาร์อาทิตย์นะครับทางมหาวิทยาลัยนะครับกำหนดในการลงทะเบียนนะครับตามแผนการเรียนระบบออนไลน์นะครับในวันที่ 31 ตุลาคมถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับในวันที่ 9 ถึง 13 พฤศจิกายนขอเปิดเรียนวิชาเรียนใหม่นะครับวันที่ 2 ถึง 15 พฤศจิกายนแล้วก็ยื่นคำร้องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถอนรายวิชาเพิ่มรายวิชานะครับลงทะเบียนเรียนสมทบเรียนเกินหน่วยกิตหรือกรณีลงทะเบียนเรียนนะครับตารางสอบตรงกันนะครับก็ลงยื่นคำร้องได้นะครับในวันที่ 9 ถึง 22 พฤศจิกายนนี้นะครับโดยนักศึกษาเข้าไปดูรายละเอียดของการลงทะเบียนเพิ่มเติมได้นะครับที่ Facebook ของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายกันด้วยนะครับ อีกหนึ่งโครงการนี้นะครับอยากเชิญชวนน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับมาร่วมกันสร้างวิถีชีวิตใหม่แบบ New Normal อย่างยั่งยืนนะครับโดยมูลนิธิกรุงศรีนะครับขอเชิญชวนนักศึกษาเข้าร่วมโครงการกรุงศรีอุดมศึกษาอาสาพัฒนา 2563 นะครับโดยส่งโครงการนะครับด้านจิตอาสาเพื่อประกวดนะครับในหัวข้อรวมพลังจิตอาสาเปลี่ยนแปลงสังคมและพัฒนาวิถีชีวิตรูปแบบใหม่ New Normal อย่างยั่งยืนนะครับชิงทุนดำเนินโครงการจำนวน 8 ทุนต่อโครงการนะครับโดยส่งโครงการได้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะครับยังมีเวลาอีกหลายวันที่จะรวมทีมกันนะครับในการคิดค้นนะครับแล้วก็ร่างโครงการขึ้นมานะครับโดยขอรับรายละเอียดและใบสมัครได้นะครับที่งานกิจกรรมกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับโดยสอบถามที่คุณอภิญญาวัชชุมานะครับเบอร์โทรศัพท์ 02 296 2000 ต่อ 50713 นะครับและเบอร์ 098 123 4938 นะครับก็ฝากโครงการดีๆนี้ให้กับน้องๆนักศึกษาได้ไปสานต่อกันนะครับในการร่วมกันนะครับสร้างสังคมใหม่ New Normal อย่างยั่งยืนกันด้วยนะครับ อีกหนึ่งการประกวดนะครับสำหรับน้องๆนักศึกษาที่มีไอเดียสร้างสรรค์นะครับอยากจะพัฒนาหรือว่าสร้างนวัตกรรมใหม่นะครับโดยตอนนี้นะครับทางสำนักงานวิจัยแห่งชาติหรือวช.นะครับได้จัดกิจกรรมโครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์นะครับและนวัตกรรม Thailand New Gen Inventors Award นะครับเพื่อเป็นเวทีในการนำเสนอแผนงานนะครับผลงานของนักวิจัยและนักประดิษฐ์ในระดับมัธยมศึกษาอาชีวศึกษาและก็อุดมศึกษาด้วยนะครับให้มีโอกาสในการแสดงแนวคิดและก็ความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมที่มีคุณภาพนะครับโดยสามารถนำมาใช้ขับเคลื่อนการพัฒนาในทุกมิติเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและศักยภาพของประเทศด้วยนะครับผมโดยน้องๆสแกน QR Code นะครับที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับดาวน์โหลดโครงการต่างๆไปได้นะครับซึ่งก็จะมีในส่วนของเอกสารการสมัครนะครับรายละเอียดของการส่งผลงานนะครับว่าจะต้องส่งอย่างไรแบบไหนนะครับซึ่งตอนนี้ทางทีมงานทางวช.เองก็ขยายเวลารับสมัครนะครับจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนี้นะครับก็หลายวันเลยนะครับที่ คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับโดยน้องๆนักศึกษานะครับสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่เว็บไซต์ inventor day นะครับ .or.nrct.go.th หรือว่าที่ Facebook Fanpage นะครับ Thailand New Gen Inventors Award ด้วยนะครับงานนี้ก็เป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆนะครับได้คิดค้นนวัตกรรมนะครับซึ่งอนาคตอาจจะมีนวัตกรใหม่เกิดขึ้นนะครับของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ และสำหรับข่าวส่งท้ายกันในวันนี้นะครับก็เป็นการประกวดนะครับในการส่งคลิปนะครับดีๆโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับขอเชิญชวนนักเรียนนักศึกษานะครับส่งผลงานเข้าร่วมประกวดนะครับผลงานภาพยนตร์สั้นทรัพย์สินทางปัญญา DIP Short Film Contest นะครับในหัวข้อทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อโลกสีเขียว Innovate for a Green Future นะครับซึ่งก็ชิงเงินมูลค่ากว่า 660,000 บาทด้วยกันพร้อมโล่รางวัลด้วยนะครับโดยผู้สมัครนะครับต้องสมัครในรูปแบบของทีมนะครับแล้วก็ไม่น้อยกว่า 10 คนแต่ไม่เกิน 11 คนนะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยนักเรียนนักศึกษาจำนวนไม่น้อยกว่า 9 คนและไม่เกิน 10 คนนะครับแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษานะครับ1 คนด้วยกันโดยสมาชิกทั้งหมดนะครับจะต้องมาจากสถานศึกษาเดียวกันนั่นเองนะครับโดยสิทธิผู้ที่เข้าร่วมรับรางวัลนี้นะครับโดยทีมที่ผ่านเข้ารอบจำนวน 12 ทีมสุดท้ายเนี่ยก็จะได้รับเงินสนับสนุนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะครับในการผลิตภาพยนตร์สั้นทีมละ 20,000 บาทพร้อมทั้งให้คำปรึกษาและแนะนำจากคณะกรรมการด้วยนะครับเพื่อต่อยอดในการผลิตภาพยนตร์สั้นต่อไปนั่นเองนะครับยังไงใครที่สนใจ สแกน QR Code เช่นเคยนะครับแล้วก็เหลือจะเข้าไปนะครับที่ Facebook Fanpage นะครับ DIP Short Film นะครับโดยส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมศกนี้เช่นเดียวกันนะครับก็เชิญชวนน้องๆนะครับที่มีไอเดียดีๆนะครับในการผลิตนะครับคลิปดีๆนะฮะก็เข้าไปประกวดนะครับในโครงการ DIP Short Film กันได้เลยนะครับผมและคุณผู้ชมครับช่วงสุดท้ายนี้ฝากด้วยนะครับกับ CRRU นะครับราชภัฏเชียงราย Marketplace ของเราตอนนี้นะครับยังมีน้องๆนะครับนักศึกษาเข้าไปโพสต์นะครับสินค้าต่างๆนะครับหรือว่าจำหน่ายสินค้าต่างๆได้นะครับใครที่มีสินค้านะครับดีๆอยากจะประชาสัมพันธ์นะครับก็เข้าไปที่กลุ่มนี้นะครับราชภัฏเชียงราย Marketplace นะครับที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับก็มีตอนนี้มีสมาชิกกว่า 5,000 กว่าคนแล้วนะครับเกือบ 6,000 คนแล้วนะฮะก็กลุ่มนี้นะครับก็จะรวมทั้งศิษย์เก่านะครับศิษย์ปัจจุบันของเรานะครับเข้าไปโพสต์สินค้าจำหน่ายสินค้ากันได้นะครับอย่างที่บอกว่าช่วงที่ผ่านมาหลายๆคนก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ช่วยเหลือนะครับส่งเสริมให้น้องๆนักศึกษาแล้วก็ประชาชนนะครับโดยเฉพาะศิษย์เก่าของเรานะครับได้เป็นอีกช่องทางนะครับในการที่จะช่วยนะครับให้การทำธุรกิจหรือว่าการค้าต่างๆนะครับมันก็ ดำเนินการไปได้ด้วยดีนะครับยังไงก็ฝากเชิญชวนนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าไปอุดหนุนนะครับสินค้าต่างๆและบริการต่างๆได้นะครับที่ Facebook นะครับกลุ่มราชภัฏเชียงราย Marketplace นะครับมีทั้งอาหารการกินนะครับมี บริการต่างๆนะครับ มีเครื่องใช้นะครับมีเครื่องสำอางนะมีหลากหลายเลยนะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมเข้าไปอุดหนุนจับจ่ายสินค้ากันได้ที่ช่องทางนี้ราชภัฏเชียงราย Marketplace นะครับ และฝากด้วยนะครับในช่วงหน้ากับรายการ CRRU ที่นี่มีคำตอบนะครับวันนี้เรานะครับได้รับเกียรติจากน้องนะครับ RU มาเยอะแล้วก็อาจารย์ดร.สมยศจันบุญนะครับซึ่ง เมื่อสักครู่นี้แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับพูดถึงเรื่องราวของน้องอายุไปแล้วนะครับกับรางวัลที่ได้รับถึงระดับประเทศเลยนะครับวันนี้ก็มีท่านอาจารย์ดรสมยศจันทร์บุญนะครับอาจารย์ประจำโปรแกรมวิชาภาษาจีนคณะมนุษยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็น้องอายุมาเยอะนะครับก็จะมาพูดถึงงานสร้างความเป็นเลิศด้านภาษาจีนนะครับซึ่งต้องบอกว่าน้องอายุเองก็ได้รับรางวัลมามากมายเลยนะครับใครที่ อยากจะรู้ว่าน้องอายุนะครับมีเคล็ดลับอะไรยังไงนะครับถึงได้ ประสบความสำเร็จได้รับรางวัลระดับประเทศนะครับมาหลายครั้งเลยเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันในเรื่องของการสร้างความเป็นเลิศด้านภาษาจีนด้วยนะครับผมและวันนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยหลังจากที่ CRRU ที่นี่มีคำตอบแล้วนะครับวันนี้ยังมี English Broadcast นะครับลองวันนี้นะครับทางคณาจารย์ของคณะมนุษยศาสตร์ของเรานะครับก็จะมาในธีมไหนนะครับติดตามได้นะครับวันนี้ยังมีแขกรับเชิญพิเศษพิเศษนะครับมาพบกับคุณผู้ชมด้วยนะครับและทุกวันศุกร์นี้นะครับเรามีรายการถึงช่วงเวลาบ่ายโมงบ่ายสองเลยนะครับหลังจากที่รับประทานอาหารเที่ยงแล้วนะครับกลับมาพบกับ2คู่ซีนะครับกับ Buddy Talk นั่นเองนะครับ Buddy ชวนคุยด้วยนะครับก็มาเฮฮาหลังจากรับประทานอาหารเที่ยงแล้วนะครับและรายการสุดท้ายวันนี้นะครับ CRRU Special นะครับวันนี้คุณผู้ชมก็จะได้พบกับน้องๆนะครับนักศึกษาจากโปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์การโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับวันนี้น้องๆเขามีอะไรเด็ดๆดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับต้องติดตามทุกช่วงของรายการ CRRU On Air Live ของเราด้วยนะครับและท้ายนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามในช่วงของรายการ CRRU News คุยข่าวเด่นนะครับพบกันใหม่นะครับวันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะครับ 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะครับวันนี้ผมบูมวิศรุตมุ่งกำพาต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
CRRU News คุยข่าวเด่น